สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมภายในของสิมอีสานที่วัดศรีสะเกษบ้านสะอาดนามูล ตำบลห้วยสามพาด อำเภอประจักษ์ศิลปาคม จังหวัดอุดรธานีนะครับ ซึ่งประตูนะครับ ประตูจะเป็นประตูไม้บานคู่นะครับ แกะสลักลายหงส์และจับมุมด้วยลายไทยทั้ง4มุมนะครับ ในส่วนของฝาผนังนะครับ ประดับด้วยวอลเปเปอร์นะครับ ลายไทยเทพพนมนะครับ พื้นสีแดง ตัดด้วยลวดลายและองค์เทพพนมสีทองนะครับ เข้ากันทีเดียวนะครับ ในส่วนของหน้าต่างนะครับ จะเป็นหน้าต่างไม้บานคู่นะครับ เป็นลักษณะบานเกล็ด เพื่อการถ่ายเทอากาศที่ดี ช่วยให้ภายในไม่ร้อนอบอ้าวนะครับ ถือว่าออกแบบได้ลงตัวนะครับ ในด้านของพระประธานนะครับ จะอยู่ภายในการล้อมรอบของเสาทรงกลมสีทองอร่าม 6 ต้นนะครับ นั่งประทับอยู่บนดอกบัวภายใต้เศวตฉัตร อยู่บนพรมสีแดงตามหลักคตินิยมของศาสนานะครับ โดยด้านหลังของพระประธานนะครับ เป็นฝาผนังที่วาดภาพจิตรกรรมฝาผนังได้อย่างสวยงาม คือเป็นภาพของพระแม่ธรณี บีบมวยผมเพื่อขับไล่พญามาร โดยการบีบมวยผมเพื่อให้เกิดน้ำท่วมทั่วทั้งบริเวณ เพื่อปกป้องพระพุทธเจ้าให้ตรัสรู้ได้อย่างสำเร็จลุล่วง โดยอีกชื่อหนึ่งของพระแม่ธรณีก็คือพระศรีวสุนธรานะครับ โดยเป็นเทพีแห่งพื้นแผ่นดิน ปรากฏในตำนานของศาสนาฮินดูและศาสนาพุทธ ฝาผนังทั้งสี่ด้านของสิมแห่งนี้นะครับ ประดับประดาในลักษณะลวดลายเหมือนกันทุกด้านนะครับ เพื่อความสวยงาม ทุนทรัพย์ในการสร้างประมาณ 2 ล้านกว่าบาท ซึ่งมาจากพลังศรัทธาของศาสนิกชนในหมู่บ้านสะอาดนามูลและที่ต่างๆที่มีจิตศรัทธาร่วมกันนะครับในการบริจาค หลังจากสร้างเสร็จแล้วก็กำหนดวันเวลานะครับในการเฉลิมฉลองกำหนดไว้ในวันที่ 11 ถึงวันที่ 15 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2567 นะครับ ดังนั้นก็ถือโอกาสอนุโมทนาบอกบุญไปยังผู้มีจิตศรัทธาพุทธศาสนิกชนที่มีความเลื่อมใสในพุทธศาสนานะครับ ที่ต้องการจะมาร่วมอนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับ ในวันนั้นก็เชิญได้ที่วัดศรีสะเกษบ้านสะอาดนามูล ตำบลห้วยสามพาด อำเภอประจักษ์ศิลปาคม จังหวัดอุดรธานี